หนึ่ง อ่ะ เอาข้างเดิมนะคะ
เอาเหรอ
อ่ะเอาข้างซ้ายข้างเดียว
ใช้ซ้ายข้างเดียว
ยกขึ้น
โอ้ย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 ลูกบอลทำลูก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สอง ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่ห้า
หนูจะล้ม ลูกบอลทำหนูล้ม
<laughs> เริ่มไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่หก ยกขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่เจ็ด ยกขึ้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่เก้า สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่สิบ อันนี้เซตที่หนึ่งนะ